อืมเช็ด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  ปัดหน่อยได้ขายดีๆขายดีๆนะ หึ ใครน่ะ ไฟแนนซ์คุณหน่อยเหรอ สวัสดีครับพี่หน่อย ว่าไงครับพี่ ฮะ ไฟแนนซ์ลุงกำนันผ่านแล้วเหรอครับเพิ่งเซ็นไปเมื่อวานเองนะพี่ โอ้ยสุดยอดมากขอบคุณครับเดี๋ยวผมโทรบอกลุงกำนันก่อน โอเคครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับ แค่เริ่มปัดก็เฮงแล้ว โทรบอกลุงกำนันดีกว่า อืม สวัสดีครับลุงกำนัน ลุงกำนันก็จะโทรมาแจ้งว่าไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ ใช่ครับเซ็นวันเดียวเองเห็นไหมเร็วเหมือนที่ก็บอกเลย ลุงกำนันก็รบกวนหน่อยสิครับลุงกำนันดูรับรถเลยหรือเปล่าครับ อ๋อดูรับรถเลยนะครับ ลุงกำนันดูให้ก๊อฟไปส่งอ่ะหรือว่าลุงกำนันจะมารับรถที่โชว์รูมครับ อ๋ออยากมารับรถที่โชว์รูมใช่ไหมได้ครับลุงกำนันยินดีเลยครับอ่าถ้าลุงกำนันมารับรถที่โชว์รูมเดี๋ยวก๊อฟจะมีเอ่ออีเมลนะครับของทางฟอร์ดอ่ะรบกวนลุงกำนันกรอกแบบสอบถามให้ก๊อฟนิดนึง ลุงกำนัน อ่าถ้าถ้าลุงกำนันไม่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 สะดวกหรือไม่ถนัดอย่างเงี้ยครับให้หลานหรือลูกดูให้ได้ไหมครับ อ่ะรบกวนแจ้งก๊อฟนิดนึงเนาะกรอกแบบสอบถามให้ก๊อฟนิดนึงนะครับ ได้ครับก็เดี๋ยวก๊อฟแต่งรถเดี๋ยวก๊อฟทยอยส่งรูปภาพอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ อ่าได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันรับรถครับลุงกำนันครับ ครับยินดีครับยินดีมากๆเลยครับครับครับสวัสดีครับ
โอ้ อีหนู ไฟแนนซ์ผ่านแล้วเว้ยเฮ้ย
ฮะ
เมื่อกี้ไอ้หนุ่มก๊อฟมันโทรมาบอกลุงว่าไฟแนนซ์ที่เซ็นไปเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเช้าอ่ะ มันโทรมาบอกว่าผ่านแล้ว
ทำไมเร็วจังอะลุงเพิ่งเซ็นไปมันก่อนเองนะ
นั่นนะดิฟอร์ด พระประแดงนี่มันเจ๋งจริงเว้ยเฮ้ยนี่มันบอกลุงว่ามันจะส่งอีเมลอีเมลอะไรก็ไม่รู้ว่ะมาให้ลุงตอบกลับมึงลองดูให้ลุงทีสิอ่ะ
อีเมลนั้นป้าข้างบ้านอันเนี้ยมันเป็นอีเมลลุง
เอา เอาลุงจะไปรู้แล้วว่าลุงก็ไม่รู้มึงดูตอบให้มันหน่อยดิวะ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูให้ลุง
เออ มันให้เราตอบกลับอ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะดูก่อนนะ
ม
นี่นี่มันหน้าตาอย่างนี้ลุงอีเมลอ่ะ นี่นี่
อ๋อมันมีแต่ภาษาอะไรวะ
อืมแล้วให้เราก่อเขาถามเราด้วยลุงว่าวันรับมอบอ่ะ
ว่า
เขาให้เรา เอาอะไรมั่ง ลุงอยากได้อะไรอ่ะวันรับมอบอ่ะ
ก็จริงๆลุงก็อยากให้มันเตรียมให้ลุงก็พวงมาลัยสักหน่อยพวงมาลัยเป็นข้อเป็นดาวเรืองนะแล้วก็
อ่ะ
อ่าถือเคสอีกอย่างเว้ยลุงอยากได้มะนาวสักสี่ลูกเอาไว้เหยียบคนบ้านเราก็ต้องถือเลิกถือยามเว้ย
ได้ได้ได้มะนาวสีลุงนะลุงนะ
ใช่แล้ววันรับรถเนี่ยอินูบอกมันเลยว่า
อ่ะ
ลุง มีเลิกวันที่สิบเก้าตอนเก้าโมงเก้านาทีเลยนะ
อ่าได้ได้ได้
บอกมันให้เตรียมให้ลุงหน่อย
จัดไปรับที่กรุงเทพเลยใช่ไหมลุง
โอ้โหรถไหม้ทั้งทีก็ต้องไปรับที่โชว์รูมดิวะ
จัดไป
ใช่เพราะว่าเราจะได้ขับรถป้ายแดงกันแล้วเว้ยเดี๋ยวเอ็งก็ไปรับกับข้านะข้าไปไม่ถูกหรอกเอ็งนำไปด้วยนะ
ตื่นเต้นกรุงเทพ
เฮ้ย เสียงลายอะไรมันดังวะ โอ้โห อีนู่
ไปลุง
ไอ้นุ่มก๊อฟมันส่งรูปรถลุงที่ไปจองไว้มาได้ให้ดูแล้วเว้ยเฮ้ยนี่สวยวะเอ็งดูดิว่ามันสวยไหมโหมันสวยมากเลยว่ะอีนู่
ไหนไหนไหน เอ้ยสวยจริงลุงโอ้โห เขาทำงานละเอียดมากนะลุงเป๊ะหมด
มันสุด มันสุดยอดจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มก๊อฟฟอร์ดพระประแดงนี่มันเจ๋งจริงๆว่ะ
สวยสวยสวยลุง
อืมไปไปไป
เหมาะกับลุงมากเลยอะ รถเท่ๆคนเท่ๆอะเนาะ
สุดยอดจริงๆว่ะรถมันสวยจริงๆมันตั้งได้สวยมากถูกใจลุงจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย อีนางนู่ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมตัวไปรับรถกันที่กรุงเทพเว้ย
ไป เอานึกว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ยลุง
โอ้พรุ่งนี้ดิว่าวันนี้จะไปยังไงทัน
<laughs> ตื่นเต้น
พรุ่งนี้เราต้องไปถึงกรุงเทพก่อนเก้าโมงเก้านาทีนะ
ดูดูไฟดิโอ้โหอย่างสวย
ไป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 เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรับรถกันที่กรุงเทพฟอร์ดพระประแดง
ไป
มันเจ๋งจริงๆไอ้นุ่มเอ้ย
อืมฟังเพลงอะไรดีเนาะ หึ โอ้ เมลของคุณลุงเหรอ โหขอมะนาวกับ พวงมาลัยใช่ไหม แสดงว่าคุณลุงนี่ต้องสายมูแน่ๆอืมหาอะไรเซอร์ไพรส์คุณลุงดีกว่า คาถาออกรถใหม่ นะหาคาถาออกรถใหม่ให้คุณลุงดีกว่า นี่ไงกระถาไหว้แม่ย่านาง จัดไป
โอ้โหอีนู่นี่เหรอวะฟอร์ด พระประแดงทำไมมันใหญ่โตโอ้อ้าอย่างงี้วะใหญ่กว่าบ้านค้าที่สุพรรณซะอีกเนี่ย
ก็นี่แหละลุงฟอร์ด พระประแดง
โอ้โหใหญ่โตจริงๆวะไปอีนู่เข้าไปข้างในกันเถอะข้านี่อยากจะเห็นรถป้ายแดงของข้าจะจะขาดแล้วเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็ได้เห็นลุง
โอ้โหสวยเว้ยเฮ้ย
สวัสดีครับลุงกำนันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้นุ่มโอ้โห มันใหญ่โตโออาดีจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนเลยครับ
ได้ได้ อ๋ออีนุ่
มาเหนื่อยๆเดี๋ยวก็
ขอบอกให้นั่งก่อน
ให้น้องเอาน้ำมาให้แป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับขอบใจมากไอ้นุ่ม
อ่า โอเคอ่ามาแล้ว
อือหือ
นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งข้างลุงกำนันดีกว่า
ขอบใจจ้า
อ่าค่ะ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมขยับให้นะครับ อ่าจ้ะโอเค
โอ้โหของน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย
นะครับ อ่าแล้วทานน้ำทานขนมก่อนได้ รถเรียบร้อยดี นะครับเห็นที่ก๊อฟส่งไปแล้วเนาะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยถูกใจ
สวยถูกใจเลยไอ้นุ่ม
อ่าโอเคก็เดี๋ยว
ดูดีมาก
ดูเอกสารก่อนแล้วเราเข้าไปดูรถกัน
ได้ได้ได้
นะครับอ่าเพราะว่าเรื่องของการเอกสารนะครับอ่าก็จะมี ตรงนี้นะครับเป็นเอกสารที่ต้องเซ็น ถ้า หายเหนื่อยแล้วหรืออะไรพร้อมเดี๋ยวเราก็ไปดูรถพร้อมกัน
ได้เลยไอ้นุ่ม
นะครับ
โอเคไปเราอยากไปดูรถแล้วอยากเห็นใจจะคาดเลยนะ
อ่าโอเค ได้ครับ อ่าโอเคครับเชิญเลยครับ
เห็นแล้วมันในรูปในไลน์ที่ส่งไปนะมันสวยถูกใจ
อ่าโอเคครับเชิญเลยครับ
มากเลย ลุงนี่อยากจะเห็นใจจะคาดเลยลูกชายของลุงเนี่ย
อันนี้ครับคุณลุง ผมพามาดูรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องส่งมอบของทางบริษัทก๊อฟนะครับนี่ครับรถของคุณลุง
โอ้โหไอ้นู่ ไอ้ทองข้าวลูกเพาะทำไมมันล่อโดนใจพ่ออย่างนี้ ยอดไปเลยคุณกอบ
อ่า
สุดยอด
เดี๋ยวผมพาคุณลุงเดินดูก่อนนี่นะครับล้อแบบที่คุณลุงเลือกนะแล้วก็พวกชุดแต่งนะครับสติกเกอร์นะครับนี่
โอ้โห มันโดนใจลุงจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยไอ้นุ่ม
โอ้
สุดยอดไปเลย
คุณลุงถูกใจเนาะ
นี่ ฟอร์ด พระประแดงเนี่ยมันแน่จริงๆวะ
อืมนะครับ
แต่งรถได้ล่อโดนใจจริงๆเลยเฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยว
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวผม present รถนะครับพาคุณลุงไปดูอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานนิดนึง
ได้เลยไอ้นุ่มได้ได้ได้
นะครับเดี๋ยวคุณลุงเชิญเลยครับมา
ได้ มันเจ๋งจริงๆเว้ยเฮ้ยฟอร์ดพระประแดง
โอเคครับอ่าเชิญเจอกันบนรถเลยครับ อ่า นะครับขออนุญาตนะครับคุณลุง
เอาเลยไอ้นุ่มตามสบายเลย
อ่า อ่านะครับ ก่อนคุณลุงจะไหว้รถนะครับผมมีเซอร์ไพรส์
ว่ายังไงไอ้นุ่ม
คาถาเจิมรถออกใหม่ครับคุณลุง
เฮ้ยจริงดิ
อ่าเดี๋ยวก๊อฟ
โห
เดี๋ยวก๊อฟจะขออนุญาตนะครับ
มันว่ายังไงวะไอ้คาถาเนี่ย
อ่าพา พา คุณลุงนะครับท่องคาถาเจิมออกรถใหม่ไหว้แม่ย่านาง
ได้ได้ไอ้นุ่มได้เลย
นะครับอ่า อิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคาภูมิเทวาคมามิหังสุจิโต
ปัทวีคงคาภูมิเทวา ขมามิหังสุจิโต
พุทธังแคล้วคลาด
พุทธังแขวคาด
ธัมมังแคล้วคลาด
ธัมมังแขวคาด
สังฆังแคล้วคลาด
สังฆังแขวคาดพุทธังรวยธัมมังรวยสังฆังรวยเฮงเฮงรวยรวยนะไอ้ลูกพอไอ้ทองข้าวเอ้ย ให้ใช้แล้วมีแต่ความรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความรุ่งโรจน์นะลูกนะไอ้ทองข้าวลูกพ่อไปแล้วเรากลับบ้านกลับเมืองสุพรรณกัน ขอบใจนะไอ้หนูกลับก่อนนะ โชคดีนะ แม่อิโน่เป็นไงฟอร์ด พระประแดงเขาบริการเราดีนะ ดูแลเราได้ดีมากๆเลยสุดยอดไปเลยฟอร์ด พระประแดง
น่าประทับใจจริงๆลุง
อืม
ตั้งแต่เข้าประตูเลยอะ
ไปเรากลับบ้านกันไอ้ทองขาวเอ้ยลูกพ่อไปเรากลับสุพรรณกัน
ไป